สวัสดีค่ะ ลูกปัดนะคะ อีกไม่กี่วันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะหมดลงไปแล้วนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีนะ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปกับปีนี้นะคะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้ง ก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ เลี่ยงชุมชนแออัด แล้วก็ล้างมือล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆ พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ ค่ะ
Happy New Year ค่ะทุกคน ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ปีนี้เราอาจจะเจออุปสรรคกันมามากมาย แต่ปีหน้าต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่จะเดินทางออกจากต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยแล้วล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ ค่ะ